สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา รีวิวเครื่องสัก Dragonhawk Fold Pro นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็น ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องตัวนี้เป็นน่าจะเป็นกล่องแบบใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง แบตเตอรี่นะครับ กล่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวดูที่กล่องแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ภายในตัวกล่องแบตเตอรี่ก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ จะมี สายชาร์จนะครับ มีสายชาร์จให้ มาดูที่ตัวเครื่องสักกันเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวผมใส่ไว้ในใต้วิดีโอนะครับ สำหรับภายในกล่องนะครับ ก็จะมี นี่นะครับ มี มีสาย RCA ให้หนึ่งชิ้นนะครับ มี ยู เอส บี Type C หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ จะมีอะไหล่นะครับ เป็นยางโอริงนะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่นะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เผื่อ ภายในอนาคต มันขาดมันอะไรนะครับ มันเปื่อยมันขาดนะครับ แล้วก็มีหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบพัด ด้านในเครื่องนะครับ แล้วก็ หัวต่อ RCA นะครับ ตัวแปลง RCA นะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับ stroke ได้นะครับ ปรับ stroke จาก stroke ต่ำสุดนะครับ สองจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปรับมา สองจุดเจ็ด สามจุดศูนย์ สามจุดสาม แล้วก็ สามจุดหก สามจุดเก้า สี่จุดสอง นะครับ stroke ยาวสุดได้ สี่จุดสอง นะครับ สำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอก็จะมีปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มตรงกลางนี้นะครับ ก็คือ ปุ่มเปิดปิดนะครับ กดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ เครื่องจะติดขึ้นมานะครับ หน้าจอก็ จะแสดงโวลต์นะครับ ค่าไฟนะครับ จะแสดงเวลานะครับ แล้วก็ จำนวนแบตเตอรี่คงเหลือนะครับ ปุ่มบวกก็คือปรับเพิ่มไฟขึ้นนะครับ กดคลิกแบบนี้หรือกดแช่ได้นะครับ ไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ รุ่นนี้ไฟต่ำสุดอยู่ที่ สี่ โวลต์นะครับ เครื่องจะ เสียงเบามากๆนะครับ เสียงเบาแล้วก็เครื่องนิ่งมากนะครับ นี่นะครับ เครื่องติดแล้วนะครับ เครื่องทำงานแล้วเสียงแทบไม่มีเลยนะครับ นี่ไฟสี่โวลต์นะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีโลโก้แล้วก็ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวกระบอกนะครับ ก็จะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ เป็นร่องกันลื่นนะครับ แล้วก็มี โลโก้มีตัวหนังสือที่ตรงนี้นะครับ การปรับเข็มสั้นยาวนะครับ กระบอกก็จะเป็นระบบปรับปรับคลิกนะครับ ไม่ กระบอกนี่ไม่ ไม่เหนืดมากนะครับ พอดีนะครับ แน่นแน่นดีนะครับ เดี๋ยวผมหมุนออกให้ดูนะครับ นี่นะครับ กระบอกจะมี ยางโอลิงสองชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกปืนนะครับ ลูกปืน แล้วก็จะเป็น เนี่ยนะครับ เป็นจาระบีสีขาวๆนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า มีลูกค้าบางท่านที่ซื้อเครื่องไปแล้วก็บอกว่าทำไมมี อะไรเยิ้มๆออกมา อันนี้คือเขาทาทุกเครื่องนะครับทุกเครื่องเป็นแบบนี้นะครับต้องมีจาระบีหล่อลื่นนะครับ ไม่งั้นโอริงขาดนะครับ หมุนไปหมุนมาโอริงขาด ตัวแบตนะครับแบตเตอรี่นะครับ จะหมุนรอบได้นะครับ หมุนรอบได้อย่างนี้ เพราะว่าจะเป็นลูกปืนอยู่ด้านในนะครับลูกปืน ลูกปืนเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับนี่นะครับเวลาถอด ถอดออกอย่างนี้นะครับด้านในเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ด้านในจะเป็นลูกปืนสามจุดนะครับ เพื่อที่จะเป็นล็อกอยู่ข้างในนี่นะครับล็อกมันจะมีร่องอยู่ด้านใน เวลาใส่กลับเข้าไปนะครับก็ให้มันตรงร่องนะครับ ให้ตัวนี้มันตรงร่องเสมอกันนะครับแล้วก็ ดันลงไปตรงๆนะครับ ดันลงไปตรงๆแล้วก็หมุนได้อย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ นี่เลย ใส่หัว RCA ก็เหมือนกันนะครับนี่เราจับอย่างนี้นะครับ ถอดออก แล้วก็ตัวแปลง RCA ก็จะเป็นเหมือนกัน เป็นลูกปืนสามจุดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอริงตรงนี้นะครับ นี่นะครับให้มันเสมอกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดลงอย่างนี้ ใช้ได้แล้วนะครับนี่แบบนี้ สำหรับ น้ำหนักแล้วก็รายละเอียดขนาดกระบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน สนใจหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ แล้วพบกันวิดีโอต่อไปนะครับ ผมจะ รีวิวเครื่องสัก อี แซด รุ่นนี้นะครับ พี ทรี Pro นะครับ ขอบคุณมากครับ